อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำออกมาโต้ดราม่าบ่ได้ผิดกันกับบอสโจยมนินทร์ค่ะ
ค่ะ ก็คือเป็นประเด็น
กับ ประเด็นมาตอนนี้จะบอกว่าเป็นกระแสที่แบบ
ค่ะ
ถือว่าเป็นกระแสที่คนกำลังจับจ้องในตอนนี้เนาะคำพ้อย
ค่ะ
ก็คือขอเท้าความก่อนนะคะ เรื่องมันมาจากที่ว่า ชูใจเพชรบ้านแพงเนาะอดีตนะคะ อดีตชูใจเพชรบ้านแพง
อืม
ลงจากวงสาวน้อย
ค่ะ
แล้วจู่ๆมื้อวานนะคะ มีอาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาโพสต์ว่าสิมีนักร้องช่อ
อ่าชอ
มา
เออมาเสริมทัพ
บินมาหามาเสริมทัพ
ค่ะ
อะไรแบบที่นี่คนก็ตีเป้าไปทางชูใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าหัวตะลงจากวงไป
อืม
นะคะ พอมื้อนี้นะคะก็มีการเปิดโตค่ะพี่น้องก็ได้เข้ามากับอยู่กับวง
ไหทองคำ
ไหทองคำอีหลีมาอยู่กับค่ายไหทองคำอีหลีนั่นก็คือบ่เอิ้นชูใจเนาะแคทกัลยาณี
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้ได้ชื่อใหม่แล้วเด้ล่ะ
ขวัญใจ
ขวัญใจ
ไหทองคำ
ไหทองคำนะคะกะ แต่ว่าชื่อเฟซชื่อว่าแคทกัลยาณีเปลี่ยนจากชูใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม ค่ะ
และประเด็นนะคะก็คือมันมีแบบหลายอย่างเนาะแบบคนเห็นด้วยกับคนบ่เห็นด้วย
อืม มีสองฝั่ง
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปลาลงจากวงเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหยังก็ไปอั่น
ไปดูแลแม่
ไปดูแลแม่
แล้วก็ไปเรียนด้วย
ไปเรียนนะคะ เพราะว่าจบม.6
ค่ะ
มาได้ปีหนึ่งแล้ว สิไปยื่นเรียนอยู่ที่ราชภัฏอุด
อืม อุดร
รธานีขออภัยค่ะพี่น้องอุดรธานีไปเรียนแบบครูนาฏศิลป์พานาได้ยินข่าวๆมาบัดนี้ประเด็นมันบ่จบบ่สิ้นพี่น้อง
ค่ะ อืม แม่น
คนก็ลามไปหาแบบบอสโจไปหา
อืม ทางนายห้าง
ทางในห้างประจักษ์ชัยเองหลายๆประเด็นค่ะ
ประจักษ์ชัย
เพราะว่าบางคนก็ว่าก็บ่ได้ผิดสัญญานี่ล่ะเพราะบ่มีสัญญา
อืม
ขอลาลงแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บางคนก็ว่าเอ้าไหนบอกว่าจะไปเรียนไปทำไมแบบโกหกบอสโจหรือเปล่า
อันนี้คือเป็นประเด็นอย่างมากเลยสำหรับจักสิเข้าข้างไผจักสิไผถูกไผผิดพี่น้องขา
สำหรับตอนนี้ แม่น แต่บอสโจก็ได้ออกมาไลฟ์สดประมาณ 1-2 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ถึงประเด็นนี้ขอเว้าคร่าวๆนะคะว่าแบบบอสโจก็บอกว่าเป็นต้นกล้าใหม่บ่ทันได้แบบ
อืม
ไปเซ็นสัญญา มีบางคนนะคะที่ไปเซ็นสัญญาแต่ว่าชูใจน่ะบ่ทันได้เซ็น
อืม
แล้วก็บ่ผิดที่น้องสิออกไปกลางแบบกลางคันกลางหยังแบบกลางฤดูกาลแบบนี้เพราะว่าเป็นแบบเขาเอิ้นว่าศิลปิน
ค่ะ ศิลปินน้องใหม่ศิลปินที่เขาที่แบบยังไงล่ะ
น้องใหม่ ที่มาแบบ
เขามาใหม่เขามาแบบบ่ทันได้เออ
เขามาใหม่ๆที่เพิ่นให้โอกาสที่เพิ่นรับมา
ค่ะเพราะว่าเยอะมากเลยเนาะสำหรับศิลปินสาวน้อย
เยอะค่ะที่เป็น เด็กน้อยจั่งซี้เนาะอายุ10 ต้นๆนี่หลายแรง
แม่น อืม
แล้วเพิ่นก็บอกว่าก็บ่ได้ว่าอิหยังเพิ่นว่าจั่งซี้มื้อนั้นน้องก็มาบอกชัดเจนแล้วว่าสิไปเรียนไปดูแลแม่
อืม อืม
ออกมาแล้วไปซบค่ายไหอันนี้ก็แล้วแต่เพิ่น
อืม
แล้วแต่น้องเลยแล้วแต่ตัวน้องเพราะว่า
ค่ะ
ก็บ่ได้ออกไปโดยที่ว่าผิดสัญญาเพราะว่าบ่มีสัญญาแล้ว
อืมใช่
แล้วก็แบบบอสโจก็บอกอีกว่า มันก็อยู่ที่แบบสามัญสำนึกเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ก็บ่ได้ว่าก็ยินดีด้วยซ้ำยินดีที่แบบได้อยู่ค่ายใหม่แล้วก็อวยพรให้ด้วยซ้ำมื้อที่มาขอลาลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
แล้วประเด็นมันเป็นจั่งใดบัดนี้สาวคำพลอย
จั่งใดบัดนี้ หว่าง 3 นาทีที่แล้วพี่น้องอาจารย์ประจักษ์ชัยเดี๋ยวมาโพสต์เลยพี่น้องคะ
ค่ะ เพราะว่ากระแสมันแรงอีหลีคนก็ไปเว้าไปทั่วไปทีปบางคนบ่รู้จักอีหลี
อืม แม่น ก็ไปฮอดด่าในห้าง
ค่ะ
ไปด่า โอ้ยด่าสารพัดพี่น้องคะ
นั่นแหละค่ะ
จนล่าสุดก็คืออาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำได้ออกมาโพสต์เลย บอกว่า อาจารย์นะบ่ได้ผิดกันกับบอสโจเด้อจั่งซี้พี่น้องคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
FC อย่าปั่นอยู่มาแม่ๆเด้อครับ อย่าเอาเฮาไปแย่งนางเอกมาหรือคนติดสัญญามา จังมาด่าเฮาก็คือ สรุปก็คือ
ค่ะ
คันเอาคนติดสัญญามาจังสิมาด่าจังสิมาฮ้าย
แม่นแต่อันนี้
แต่คือน้องก็คือไม่มีสัญญา
ไม่มีสัญญา
ก็คือทั้งสองบอร์ดนะคะ ไม่มีอะไรที่ผิดใจกันเลย
เพิ่นบ่ได้ผิดใจกันว่าเราบ่ได้ผิดกันกับบอสโจเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
เออ
แฟนคลับก็เข้าใจพี่น้องคะ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจ บางคนก็ว่าต่างคนต่างอยู่เด้อครับบอส
แม่น
บางคนก็ว่าค่ะพี่น้อง อาจารย์บ่ผิดดอกครับ นี่ค่ะพี่น้องคะ ส่วนมากคือให้กำลังใจ
แม
ในเรื่อ่งนี้
น กับไลฟ์สดมื้อวานที่อาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาไลฟ์สดคนก็มาว่าแบบ คิดจริงทำจริงทำไวเพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเลาเป็นคนจั่งซี้อยู่แล้ว
แม่น เฮ็ดขึ้นหยังก็คือเฮ็ดเลย
ขึ้นเลยแล้ว
ค่ะ
สำหรับเรื่องแคทกัลยานี่หรือว่าขวัญใจไหทองคำเนี่ยก็มีคนติดต่อเข้ามานะคะแบบเว้าเบื้องหลังเบื้องลึกเพิ่นนั่นแหละเราก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยรับเข้ามา
อืม
ขอเว้าตรงนี้ที่ว่าเรื่องไปเรียนเนาะ
อืม
ไหทองคำบ่ได้มีงานแบบ
ไม่ได้มีทุกวัน
ไม่ได้มีทุกวันนะคะ
ค่ะ
บ่ได้มีแบบบ่ได้แล่นนำวงซุมื้อคือสาวน้อยสาวน้อยเพิ่นงานหลายเนาะ
อืม
ก็ต้องไปซุมื้อซุมื้อคันว่าอยากเรียนก็ถือว่าเรียนบ่ได้นะคะคันว่าไปอยู่กับสาวน้อย
ค่ะ
นอกจากสิเรียนแบบเขาเรียกเอิ้นหยังเกาะกศน.บ่
อ๋อถ้าไปสอบอย่างเดียว
เออจั่ง ถ้าไปสอบอย่างเดียว แต่อันนี้แบบว่าคันว่าราชภัฏอุดรคันว่าเป็นครูนาฏศิลป์นะคะ
ค่ะ อืม อืม เรื่องงงเรื่องงานก็ต้องไปเรียนค่ะ
ต้องไปเรียนแม่น มีงานให้ยามคืนนี่ก็ไป เพราะว่าไหทองคำกับงานก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ว่าแบบมีทุกวันขนาดนั้นแล้ว
อืม ใช่แล้วแต่บอสจะรับ แล้วแต่คนจะจ้างมา
แม่นค่ะ
ว่าจะจ้างใครยังไงเนาะ
น้องก็เลยน่าจะเลือกมาทางนี้มั้ง อันนี้เราก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นตกลงกันจั่งใด
อืม
เพราะว่าน้องก็มีคุณครูที่คอยอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
ตัดสินใจให้ทุกอย่าง เพราะว่าคำว่าคุณครูบอสโจว่าจั่งซี้เพิ่นก็ย่อมมีความคิดอยู่แล้ว
อืม อืม
เพิ่นคิดมาอยู่แล้วคำว่าครูนี่เพิ่นบ่ได้คิดหยังตื้นๆดอก
อืมแม่น
ค่ะ บอสโจเลาก็ออกมาเว้าดีเลาก็ว่าบ่ได้มีปัญหาอิหยังนั่นแหละเลาก็ว่าออกไปแล้วก็ถือว่าบ่แม่นสมาชิกสาวน้อยแล้ว
ค่ะ อืม
ผมบ่เกี่ยวแล้วจั่งซี้หั้นนะ
ก็เนี่ยแต่มีแต่ FC นี่แหละเนาะที่ว่ายังถกเถียงกัน พี่น้องคะก็ให้ จะเนี่ยล่ะ ฟังหูไว้หูแบบ
แม่น
เสพข่าวหลายๆพี่น้องคะในเรื่องนี้
แม่นค่ะ สำหรับชูใจเองนะคะ ก็มีการโพสต์เฟซอยู่เรื่อยๆ สำหรับเพจแบบแคทกัลยาณี มื้อวานก็เห็นออกมาโพสต์อยู่ มื้อนี้ก็มาโพสต์คือกัน
ค่ะ
สิอ่านนะคะ มื้อวานที่ว่ามีกระแสที่ว่าไปแชร์ ที่ว่าน้องไปแชร์โพสต์ของอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ สุดท้ายก็เป็นน้องอีหลีนะคะ ที่เขาไปซบค่ายไห แล้วก็ในมื้อนี้ก็มีการชี้แจงหลายๆประเด็นอยู่ที่ไลฟ์สดอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ
ค่ะ
เพิ่นก็แชร์มาอยู่ บอกให้เขาไปฟังประเด็นต่างๆ แล้วน้องก็โพสต์อีกนะคะ ว่าแบบโอกาสไม่ได้วิ่งมาหาใครง่ายๆ เมื่อมีโอกาสแล้วก็ต้องแบบคว้ามันไว้นะคะ แล้วก็อิหยังอีกเนาะ นี่ เพิ่นก็ว่า
ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ พี่น้อง
อันนี้เพิ่งโพสต์
1 ชั่วโมงที่แล้ว ขวัญใจไหทองคำนั่นเอง
ได้
คนให้กำลังใจหลายพี่น้องคะ สำหรับน้องชูใจเนาะ
อดีตชูใจ ตอนนี้เป็นขวัญใจแล้วนะคะ แต่ว่าชื่อเพิ่นก็น้องแคทนั่นแหละ
ค่ะ
แคทกัลยาณีค่ะพี่น้อง
ยินดีต้อนรับน้องขวัญใจไหทองคำเข้าสู่บ้านไหทองคำค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่
ก็เป็นมื้อนี้ก็ไปแบบเห็นไลฟ์สดร้องพงร้องเพลงอยู่ บอกถึงค่ายไหแล้วศิลปินเพิ่นก็หลายนะคะ เพิ่น
ค่ะ
อาจารย์ประจักษ์ชัยลาวเป็นคนที่ให้โอกาสอยู่แล้ว
แม่น เหมือนกับให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่เนาะ เพราะว่า
แม่น
ค่ายไหเด็กน้อยรุ่นใหม่หลายแฮงพี่น้องคะ เยอะจริงๆ
แล้วลาวก็บอกเลยว่าเขามาอยู่ในไหบ่มีผู้ใดบ่มีงาน บ่มีว่าค้าง อยู่เทิงหิ้งนะคะ มีงานให้หมด อยู่ที่ว่าแบบอาจจะบ่ขนาดพี่ลำไย ยูกิ แต่ก็ยังถือว่ามีงานแบบ ค่ะ สามารถเรียนไปได้ เฮ็ดงานไปได้ ควบคู่กันไป ดูแลพ่อดูแลแม่ไปได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของน้องแคท น้องขวัญใจนี่แหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากออกมาดูแลแม่ เพิ่นว่าจั่งซี้
นี่แหละพี่น้องคะ ก็มีข่าวมาชี้แจงเนาะ หลังจากที่อาจารย์ประจักษ์ชัยคือโพสต์ล่าสุดเลย ก็ยังมาบอกให้พี่น้องได้ฟังกัน ได้ให้ฮู้ว่านี่เด้อ เพิ่นบ่ได้ผิดกันเด้อพี่น้องคะ ทั้งบอสสองบอส ไม่มีอะไรที่ผิดกัน ยังคุยกันดี ยังแบบเป็นพี่เป็นน้อง เป็นสหายกันคือเก่าค่ะ
เพราะว่าเคสนี้บ่แม่นเคสไปแย่งมานะคะ เป็นเคสออกมาแล้ว แล้วก็บ่มีสัญญา ถือว่าแบบบ่ได้เป็นสมาชิกสาวน้อยสมบูรณ์แบบ 100% แล้ว สามารถเอาเขามาอยู่กับค่ายไหทองคำได้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ เฮาทั้งสองสาว สิมาอัปเดตข่าวใหม่ๆให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ